สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนก็มาที่ ocean sky กันอีกแล้ว วันนี้เราสองคนจะมาแข่งตกหมึกกันครับ
ครับวันนี้เราจะแข่งตกหมึกกันนะครับ เราสองคนจะแข่งตกหมึกกันใช่ไหม ถ้าใครแพ้ทำไง แพ้กินหมึกช็อต
โอ้ โอ้ยหนูไม่เอาอ่ะ
<laughs> ถ้าใครแพ้ทำไง เดี๋ยว
ต้องโดนหมึกป้ายหน้า
เอาหมึกป้ายหน้าเหรอ
ใช่
เอาโอเคโอเค โอ้ล้างยากกันนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะนะ สุกัญญาก็ พยายามเต็มที่เลยนะ ตกหมึกก็นะยก ขึ้นยกลงเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องมีช่วงเบรกบ้างนะเหมือนให้มันจับ ถ้ามันหนักๆปุ๊บเราก็ วัดเลยแต่อย่าวัดแรงถ้าวัดแรงมันจะขาดนะ มันจะหนวด แต่เย็นๆอย่าให้สายหย่อนหลักๆแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพยายามกัน เราก็ต้องกลับมาตรงเสียงดังเหมือนเดิมนะเพราะไปตรงอื่น
เครื่องเสียงดังมาก
เครื่องเสียงดังมากก็เลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ครับตัวแรกมาแล้วครับ
วันนี้หมึกเยอะมากเลยแต่ไม่จับ
ลอยเต็มน้ำเลย ไม่จับ
วันนี้ธวัชชัยตีไข่แตกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปตกกันต่อนะ ตัวที่สองแล้
ตัวที่สองแล้วครับ
วสุกัญญายังไข่ไม่แตกเลยตัวใหญ่อยู่นะ โอเค
ครับตัวแรกของสุกัญญาเกี่ยวหางด้วย
เกี่ยวห่างขึ้นมาก็เนี่ยช็อตได้เลยอ่ะ
ตอนนี้ 2-1 นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นหมึกช็อตตัวที่สองของเราตัวแรกไม่ได้ถ่ายเนาะ
อร่อยไหม
หวานครับหวาน อร่อย น้ำจิ้มที่นี่อร่อย
น้ำจิ้มเรือนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อย ตั้งแต่ไปแพ้ตกหมึกมาเนี่ยน้ำจิ้มที่นี่อร่อยที่สุด <laughs> เอาพูดตรงๆนะ แต่น้ำจิ้มอร่อยเนี่ยมันคือเรื่องที่หลังเรื่องแรกคือต้องตกหมึกให้ได้ก่อน ครับ
โอเค ไปตกกันต่อ
ไงครับ
หืม
เป็นไงครับ
อะไร
เป็นไงครับ
ไม่ได้เลยได้ตัวเดียวเมื่อกี้หลุดไปอีกตัวหนึ่ง
เมื่อกี้เซอร์ไพรส์เลยนะ
เซอร์ไพรส์อะไร
ไม่ใช่ ไอ้เบ็ดคันเนี้ย
อ๋อคันที่ตั้งทิ้งไว้อะเหรอ
ตั้งทิ้งไว้ได้เฉยเลย เห็นเบ็ดมันเอียงไงเลยดึงจริงๆมันเอียงหลายรอบแล้วนะ
ใช่
จริงๆเทคนิคตกหมึกอ่ะมันมีหลายวิธีเนอะ อย่างพี่เขามาแป๊บเดียวเขาได้ตั้งหลายตัวเนอะ แล้วไอ้เบ็ดเนี้ยที่วางอยู่เฉยๆเนี่ยจริงๆอ่ะเกี่ยว3ตัวแล้ว แต่วัดได้แค่2ครับเดี๋ยวเราตกกันต่อไป นี่ครับตัวที่3แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตกกันต่อ เฮ้ยไปฉี่ปุ๊บ ออกมาสุกัญญาได้แต้มที่2เลยอ่ะ โอ้ สงสัยต้องไปฉี่บ่อยๆแล้ว <laughs> ไกลแล้วนะครับ คนแพ้โดนอะไรนะครับ
ป้ายหน้า
โดนอะไรนะ
หมึกป้ายหน้า
<laughs> ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไป ตกลงก็ เสมอ ใช่ไหม
วันนี้หมึกเยอะมากแต่ไม่มีปัญญาเกี่ยวไม่เป็น
ทำเอาไม่ได้อ่ะ
เกี่ยวกับเขาไม่ได้อ่ะ
นะครับ ปลาหมึกอ่ะ มันว่ายอยู่แถวๆนี้เต็มไปหมดเลยแต่ในกล้องมันมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็มา ครับเราก็ตกกันต่อไปใกล้หมดเวลาแล้วแหละ นี่ครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่4เนอะ ตอนนี้ผมนำอยู่นะ สุกัญญากำลังแพ้นะครับเวลาก็ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไป นี่ครับ อันนี้ตัวที่5ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไป
สงสัยจะแพ้ธวัชชัยของจริง
จะหมดเวลาแล้ว
ย้อนแสงย้อนแสง โอเค
โอ้วันนี้ได้เยอะเว้ย
หมึกขึ้นวันนี้ หมึกเยอะมาก
สรุปทริปนี้นะครับ ก็เราได้ผู้แพ้แล้วเนาะกฎของเราถ้าเกิดแพ้ก็ต้องเอาหมึกทาหน้า
ไปหน้า
พร้อมยัง
เพราะไม่มีปัญหา
ก็ อันนี้ก็คือปลาหมึกที่เราเหลือมา
ใช่
กี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6ตัว
ใช่
เหลือกลับมาห้อง6 ตัว
เรากินไปสี่
เดี๋ยวเราจะกิน มาม่าอันนี้ผมได้เอาดีหมึกออกมาแล้วนี่
อันนี้คือหมึกสีดำ
ดีหมึก
มันจะดำมากเลยทุกคน
อ่ะ ฝากสุกัญญาถือกล้องหน่อยครับ โอเค ไหนเดี๋ยวขอดูสิ
ระวังระวังมันกระเด็นใส่เสื้อโอ
อุ้ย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  โอ้ยดำน้อยจังวะ พร้อมยัง
พร้อม ทุกคน ทุกคนหนูโดนแกล้ง ทุกคนหนูโดนแกล้ง อยากจะบอกว่าใครอย่าคิดท้าแบบนี้นะ เพราะว่า
เย
กินหมึกมันเหม็นคาวมากเลย
้
รอบนี้เราแพ้เราต้องยอมจำใจ
ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเราด้วยแล้วกันถ้าเกิดถูกใจก็ช่วยแชร์ช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
บายบาย
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่